คุณวินเมธวินดังๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ พี่วินครับ สบายดีไหมครับพี่
สบายดีนะสบายดีไหม
สบายดีครับพี่วิน วันนี้ได้มาเจอกับโซมีตรงนี้ถามความรู้สึกก่อนฮะ พี่วินรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมากๆครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับ ที่ได้มายืนข้างน้องโซมีเนาะครับผมก็ดีใจมากเป็นเกียรติมากครับ
ได้ พี่วินครับคำถามแรกเลยที่อยากจะถามก่อนเลย พี่วินได้รู้จักกับน้องโซมีครั้งแรกได้ยังไงครับ
Actually, we met like couple times, like both in Korea and Thailand.
Yes.
Yeah. Yeah, and she is very nice and friendly. Yeah.
แรกนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสได้ทำงานด้วยกันบ้างนู่นนี่บ้าง เจอครั้งแรกสำหรับคุณวินรู้สึกยังไงบ้าง
이제 처음에 딱 만나셨을 때 어떤 가야 된다 소미 씨에게 태국인으로서 추천드리고 싶은 곳이 어디 있는지 여쭤봤거든요.
Professional เลยนะฮะ
เหรอฮะ
แนะนำหน่อยสักที่พี่วิน
สักที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ไปไหนดีไปไหนดี
คือจริงๆผมชอบไปเกาะกูดมาก เพราะว่าเป็นแบบว่าทะเลมันสวยมาก แล้วก็รู้สึกว่าเป็นที่หนึ่งที่คนไทยอยากไป แล้วก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าคนต่างชาติได้ไปเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเขาน่าจะอยากไป เพราะว่าทะเลสวย แล้วก็บรรยากาศทุกอย่างมันดีมากเลยครับ
เกาะกูดครับพี่เจยอง
지금 말씀하신 게 꺾꽃이라는 곳을 너무너무 추천드리고 싶은데 거기가 바닷가가 너무너무 아름답대요. 태국 분들도 너무너무 좋아하시는 곳이고 태국 분들도 좋아하는 아름다운 바닷가를 다른 분들도 분명히 좋아하실 거라고 생각해서 분위기도 너무너무 좋대요.
꺾꽃 어디에 있는 거예요?
มันอยู่ตรงไหนเหรอคะ
어디 쪽에?
ประมาณช่วงไหนของ
นั่นสิตรงไหนอะ
글쎄요.
ตรงไหนทุกคน
어디 죠?
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่วินครับ สบายดีไหมครับพี่
สบายดีนะสบายดีไหม
ชื่อเซ็ตโอ้โห one two three กล้องใหญ่ครับ โอเคเรียบร้อย ขอเสียงให้กับทั้งคู่บนเวทีด้วยนะครับ
คือกระทะของเราเนี่ยจะมีแบบว่ามีน้ำซุปให้รอบๆด้วย
옆에 국 물을 넣 을 수 있게.
คือเราสามารถ
국 물?
คือเรา
육수를 부어서 먹을 수 있게.
พี่วินได้เรื่อยๆเลยครับ
ได้
มาเดี๋ยวพี่เจแปล
ได้คือเราสามารถแบบว่าทาน คือถ้าเป็นส่วนตัวของผมเนี่ยคือผมชอบทานทั้งชาบูและหมูกระทะพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นหมูกระทะไทยนี่ตอบโจทย์มากเพราะมันจะมีน้ำซุปรอบๆ
ใช่
แล้วมันจะมีกระทะตรงกลางที่เราสามารถแบบว่าทานได้ทั้งแบบว่าปิ้งย่างก็ได้หรือว่าน้ำซุปก็ได้
ก็ได้ พี่วินขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่วินนะครับที่มาเป็นเกียรติ
윈님 감사드 립니 다.
special guest ในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
วันนี้นะคะ
ปรบมือกับพี่วินเม ทวี พี่วินครับไหนๆมาแล้วถ่ายรูปคู่กับน้องโซมีหน่อยครับเรียนเชิญครับเด๊ะ
두 분으 로 사진 기념사진 한번 찍으실까요? 오늘은
เด๊ะ
비슷한 วันนี้สูงเท่าๆกันเลยนะคะ
เด๊ะโอเคเตรียมตัวนะครับ 하나 둘 셋 โอ้โห one two three กล้องใหญ่ครับโอเคเรียบร้อยขอเสียงให้กับทั้งคู่บนเวทีด้วยนะครับ
감 사드립니 다.
พี่วินขอบคุณนะครับขอบคุณพี่วินนะครับที่มาเป็นเกียรติ special guest ในวันนี้นะครับขอบคุณครับ คือเขาเชี่ยวชาญขนาด
너무너무 잘 알고 계 세요.
ถ้าเป็นคนต่างชาติศิลปินทั่วไปจะพูดแค่ส้มตำอย่างเดียวนะ
쏨 땀 까지는 얘기를 다 할 수 있는데, 그쵸?
근데 되 게 좀 모두가 알만한 그런 태국 음식을 소개해 줄 거면 저는 살짝 실망할 것 같아요.
แต่น้อง
คือถ้าสมมติว่า
Became friend.
Yeah.
ก็คือได้มีโอกาสเจอกันหลายครั้งแล้วใช่ไหมครับ ก็คือที่เกาหลีก็เคยมีโอกาสเจอกัน แล้วคุณโซมีเป็นคนที่แบบ
แล้วก็เป็นเกียรติมากจริงๆก็คือผมมีโอกาสได้ติดตามโซมีมาตั้งนานแล้วแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้ก็อยากให้ทุกคน enjoy และก็เต็มที่มากๆครับกับการได้ดู first fan sign as well and แล้วก็เดี๋ยวรอดูว่ามีอะไรให้ติดตามกับโซมีต่อไปนะครับผมก็ดีใจมากๆครับวันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากครับ
너무너무 영광입니다.
저도 덕담을 해야 하는 자리인가요? 아니면
ตอนนี้คือบรรยากาศประมาณว่าให้โซมีต้องพูดอะไรกับพี่วินด้วยไหมครับ
그런 건 아니에 요?
พูดหน่อยก็ดีครับ
조금 해주시면 좋은 이런 인 사 정도 해주 시면 좋을 것 같 아요.
조금 아, 네, 정말 여 기까지 와주셔서 너무 감사하고 말 그대로 오늘 너무 중요한 자리인데 같이 해줘서 이렇게 꾸며줘가지고 너무 고맙고 진짜 살짝 귀찮았을 수도 있는데 와줘서 진심으로 응원해줘서 너무 고맙고 It's good to see you here again.
ก็คือรู้สึกขอบคุณมากๆที่มาในงานวันนี้ แล้วก็ได้มาเป็น special guest ให้พวกเรานะคะ เพราะว่าวันนี้งานนี้มันเป็นงานที่มีความหมายมากๆสำหรับโซมียังไงก็ขอบคุณที่มาอาจจะรู้สึกเหนื่อยนิดนึงแต่ก็ขอบคุณที่มามากๆวันนี้นะคะ
เย่ ปรบมือกับพี่วินเมธวิน พี่วินครับไหนๆมาแล้ว